ถ้าการเดินทางคือบทเรียนหนึ่งในชีวิต จีนอาจไม่ใช่ประเทศแรกที่เรานึกถึง แต่ถ้าเราลองเปิดใจและมองให้ลึกกว่ากำแพงเมืองจีน เราอาจจะพบว่าที่นี่มีอะไรมากกว่าที่คิด นี่คือการเดินทาง เจ็ด วัน หก คืนสู่ธรรมชาติอันงดงาม เส้นทางเฉิงตู สี่ดรุณี Bipeng Valley หวงหลง และ Jiuzhaigou ที่จะพาเพื่อนๆไปพบกับตำนานธรรมชาติและวัฒนธรรมทิเบตที่สัมผัสได้ด้วยหัวใจ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Autonat Channel ผมนัท Autonat ครับ ทริปนี้จะเป็น อี พี หนึ่ง ในทริปนี้ สถานที่แรกที่เราจะเดินทางไปก็คือ อุทยานแห่งชาติภูเขาสี่ดรุณี สถานที่ท่องเที่ยวระดับ ห้า เอ ของจีนนั่นเอง เริ่มต้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ และออกจากสนามบินเวลาประมาณ หกโมงเย็น เพื่อไปยังเฉิงตู ซึ่งเป็นเมืองหลวงของมณฑลเสฉวน ดินแดนของแพนด้า อาหารรสจัด และประตูสู่อาณาจักรหิมะ การเดินทางไปเฉิงตูครั้งนี้นะครับ เราเดินทางด้วยสายการบิน Air China บนเครื่องบิน Airbus เอ สามสองหนึ่ง สองร้อย ใช้เวลาเดินทางสั้นๆเพียง สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้น บริการเป็นแบบ Full Service พร้อมอาหารเสิร์ฟร้อนหนึ่งมื้อ และเครื่องดื่มฟรีตลอดการเดินทาง ที่นั่งก็กว้างขวางนั่งสบายครับ ทำให้ทริปของเราเนี่ยนะครับ อิ่มท้องและก็ราบรื่น สะดวกสบายคุ้มค่าสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ ประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกในการขึ้นเครื่องบินเลยครับ ในทริปนี้ผมและคุณนิดเราเลือกเดินทางไปเฉิงตูกับบริษัททัวร์ครับ การเดินทางท่องเที่ยวไปกับบริษัททัวร์จะช่วยให้การเดินทางได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัย เพราะว่าบริษัทเนี่ยจะจัดการทุกอย่างให้เราเลย และยังมีไกด์คอยให้ความรู้และข้อมูลต่างๆ ซึ่งอันนี้เราชอบมากเลยนะครับ ทำให้การเดินทางของเราราบรื่นอุ่นใจตลอดทั้งทริป ปกติไปต่างประเทศอื่นเนี่ยผมก็จะเดินทางไปเอง แต่ยกเว้นที่จีนนี่แหละครับ อยากไปสบายๆดูบ้าง สำหรับบริษัททัวร์ที่เราเลือกใช้บริการในทริปนี้ชื่อว่า Kelly Happy Tour ครับ ต้องออกตัวก่อนเลยนะครับว่าเราไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ใดๆ จ่ายเองทั้งสิ้นเลยครับ คือมีคนแนะนำมาว่าทัวร์ที่นี่ดีก็เลยลองดูครับ ก็ต้องบอกไว้เลยครับว่าไม่ผิดหวังทั้งคุณเคนและคุณลี่เจ้าของบริษัททัวร์เนี่ยมาบริการด้วยตัวเอง ไปกับเราตลอดทริป ประทับใจไม่มีปัญหาใดๆเลยตลอดการเดินทางครับผม สำหรับคนที่ต้องการเดินทางไปเฉิงตู ปัจจุบันต้องลงที่สนามบินนานาชาติเฉิงตูเทียนฟู่ครับ ซึ่งเป็นสนามบินแห่งใหม่ที่เพิ่งเปิดให้บริการไปเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ พูดถึงสนามบินนานาชาติเฉิงตูเทียนฟู่นี้นะครับ ไม่ใช่แค่สนามบินใหม่ แต่อาจเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจของจีนเลยก็ได้ครับ เขาออกแบบมาเพื่อรองรับผู้โดยสารจำนวนมหาศาล และยังเป็นศูนย์กลางการบินที่สำคัญของภูมิภาคตะวันตกของประเทศจีนด้วยครับ สนามบินแห่งนี้ติดตั้งเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารอย่างครบครันเลยครับ เช่นระบบเช็คอินอัตโนมัติ การใช้หุ่นยนต์ช่วยนำทาง และก็มีระบบจัดการกระเป๋าสัมภาระที่แม่นยำและก็รวดเร็ว ตัวอาคารผู้โดยสารนี่ใหญ่โตอลังการมากเลยนะครับ ภายในเนี่ยเขาก็ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมที่ทันสมัย ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายและกว้างขวางมากเลยครับ พวกเรามาถึงสนามบินที่เฉิงตูในเวลาดึกประมาณสี่ทุ่มสี่สิบนะครับ ซึ่งเวลาในเฉิงตูจะเร็วกว่ากรุงเทพประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ตอนคืนนี้นะครับ เราก็ได้เจอกับไกด์ท้องถิ่นชาวจีนที่มาต้อนรับที่สนามบิน
แล้วก็ก่อนจะคุยกับคณะทุกท่านนะครับ
เขาชื่อว่าโจครับ ไม่ใช่โจเหวินฟ้านะครับเขาไม่รู้จักกันผมถามมาแล้ว
ขอแนะนำตัวให้ทุกท่านรู้จักผมก่อนนะผมนะครับเป็นคนจีน นะครับอ่าเซ่ ชื่อจีนนี้นะเซ่จู้ชื่อเผยนะครับชื่อไทยไม่มี นะฮะคือแต่มีชื่อเล่นให้ทุกท่านเรียกง่ายๆโจ นะฮะอ่าโจเนาะ
สำหรับที่พักคืนแรกของเราก็คือโรงแรมเถียนฟู อินเตอร์เนชั่นแนล โฮเทล คอมเพล็กซ์ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้สนามบินเฉิงตูนี่เองครับ ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง เรามาลองชมบรรยากาศในห้องพักดูหน่อยครับ ที่พักที่นี่ดูดีเลยนะครับ ใหม่และก็สะอาดมากๆ คืนนี้เรานอนหลับฝันดีแน่นอน อรุณสวัสดิ์ครับ เช้าวันที่สองของการเดินทางหลังจากที่เรานอนพักชาร์จพลังอย่างเต็มอิ่ม เราก็จัดอาหารจีนมื้อแรกที่บุฟเฟ่ของโรงแรมเลยครับ ก็มีหน้าตาแปลกๆบ้าง คุ้นๆบ้าง ปนกันไปครับ ผมและคุณนิดก็เลือกทานก๋วยเตี๋ยวก่อนเลยครับ ท่าทางจะคุ้นเคยที่สุดแล้วก็อิ่มสบายท้องครับผม โปรแกรมวันนี้เราจะมุ่งหน้าสู่ภูเขาสี่ดรุณี หรือ Siguniang Mountain สถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นเทือกเขาแห่งสาวงาม ตำนานหญิงสาวแห่งทิเบต สี่สาวพี่น้องที่กลายเป็นยอดเขา ที่นี่ได้รับการจัดอันดับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ ห้า เอ เรากำลังออกเดินทางจากตัวเมืองเพื่อไปยังนอกเมืองนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นความแตกต่างของธรรมชาติข้างทางแล้วนะครับ จะเริ่มเห็นวิวทิวทัศน์ต่างๆ ต้นไม้ ภูเขาใหญ่ๆ แล้วก็บ้านเรือนของชาวจีนท้องถิ่นครับ
ถึงบริเวณจุดพักรถ ระหว่างทางที่จะไป เขาสี่ดรุณีนะครับ จุดพักรถของเขานี่ใหม่แล้วก็สะอาดมาก บรรยากาศคล้ายๆกับที่ญี่ปุ่น เราก็จะแวะพักผ่อนพักเข้าห้องน้ำกันที่นี่นะฮะ
ในการเดินทางจากเฉิงตูไปยังอุทยานสี่ดรุณีเนี่ยครับ เราเดินทางด้วยรถบัสของบริษัททัวร์ ซึ่งเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายที่สุดเลยครับ เราจะได้ชมวิวทิวทัศน์สวยงามตลอดเส้นทาง ซึ่งการเดินทางนี้ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงครับ พูดถึงชื่อเขาสี่ดรุณีหรือ Siguniang Mountain นี้นะครับ เขามีตำนานเล่าขานกันมาว่ายอดเขาทั้งสี่นี้เปรียบเสมือนพี่น้องทั้งสี่คน ได้แก่ ต้ากูเหนียนเฟิน เอ้อกูเหนียนเฟิน ซ่ากูเหนียนเฟิง และเหยาเหนียนเฟิง เธอทั้งสี่อาศัยอยู่ที่นี่ อยู่มาวันหนึ่งมีปีศาจร้ายมาทำร้ายชาวบ้านและแพนด้ายักษ์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ สี่พี่น้องจึงร่วมกันต่อสู้กับปีศาจจนชนะและสามารถขับไล่มันไปได้ แต่ในระหว่างการต่อสู้นั้น พวกเธอได้สละชีพและกลายเป็นยอดเขาหิมะศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ เพื่อปกป้องคุ้มครองคนในพื้นที่ตลอดไป ในระหว่างเดินทางเนี่ยนะครับ เราจะเริ่มเห็นภาพของบ้านเรือนและก็เมืองที่ทันสมัยค่อยๆเลือนหายไป แล้วก็จะแทนที่ด้วยทิวทัศน์ของภูเขาปกคลุมด้วยต้นไม้เขียวขจี เส้นทางเริ่มไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้เราได้สัมผัสบรรยากาศที่เย็นสบายมากขึ้นตามลำดับ ในระหว่างเดินทางนี้นะครับ เราจะได้เห็นจุดต่างๆที่น่าสนใจ เช่นภูเขาอุโมงค์ซึ่งมีเยอะมากเลยครับ เขาเจาะภูเขาทั้งลูกเลยนะครับ ทำให้เราไม่ต้องขับรถอ้อมไปไกลนัก หลังจากทะลุผ่านอุโมงค์มาแล้ว ทิวทัศน์ก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ป่าที่ทึบก็จะกลายเป็นทุ่งหญ้าโล่งๆบนภูเขาที่ดูยิ่งใหญ่ตระการตา นอกจากนี้เรายังจะเห็นข้างทางนะครับ เขากำลังก่อสร้างทางรถไฟลอยฟ้าสำหรับรถไฟความเร็วสูง ที่นี่เขาเก่งมากเลยครับ เขาสามารถสร้างได้ท่ามกลางกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว น่าทึ่งมากเลยครับ ระหว่างทางนะครับ คุณโจไกด์ของเราก็เล่าให้เราฟังว่าสี่ดรุณีเนี่ยมันมีมานานแล้ว แต่ในช่วงแรกๆเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติยังไม่ค่อยรู้จัก จนมาวันหนึ่งก็มีนักท่องเที่ยวหรือเป็นพวกยูทูบเบอร์ชาวไทยเนี่ยแหละครับได้เข้ามาทำคลิป และหลังจากนั้นก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางมากันที่นี่เป็นจำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผมเนี่ยแหละครับ ยังยอมรับว่าแต่ก่อนผมไม่รู้จักที่นี่เลยนะฮะ เคยมาจีนก็แค่ไปแค่ปักกิ่งกำแพงเมืองจีน แต่หลังจากที่เราได้ดูคลิป YouTube ของช่องคุณบาสโกเวนโก แล้วก็ช่อง Banks Journey นะครับ อะดรีนาลีนในร่างกายของผมมันสูบฉีด ทำให้ผมอยากมาที่นี่ให้ได้เลยครับ และโอกาสนี้ก็มาถึงแล้วครับ รถบัสวิ่งผ่านถนนที่คดเคี้ยวไปตามไหล่เขา ซึ่งแต่ละโค้งนี่นะครับมีวิวทิวทัศน์ใหม่ๆให้เราชมอยู่เสมอ สักพักหนึ่งรถก็จอดให้เราลงไปยืดเส้นยืดสายถ่ายรูปแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์บนที่สูง อากาศข้างนอกนี่หนาวเย็นพอสมควรเลยนะครับ ที่นี่นะครับเราได้มีโอกาสเห็นร้านค้าของชาวบ้าน ซึ่งมีของแปลกๆมาขายมากมายเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อย่างบ้าง เนื้อจามรีอบแห้งบ้าง เยอะแยะไปหมดเลยครับ ดูในวิดีโอนี้ฮะ แต่ผมไม่ได้ลองซื้อกินนะครับ นอกจากนี้นะครับ ใครจะเข้าห้องน้ำก็ขอแสดงความยินดีด้วย คุณได้พบกับห้องน้ำในตำนานที่ล่ำลือของแท้แน่นอนครับ เรียกว่าคุณได้มาถึงจีนแล้ว แต่ผมไม่ขอลงภาพประกอบนะครับ แต่ที่จริงแล้วสถานที่ส่วนใหญ่ในทริปนี้นะครับ ห้องน้ำจะดีมากเลยครับ ยกเว้นห้องน้ำชาวบ้านแบบนี้แหละครับ เรียกว่าตื่นเต้นนิดหน่อยครับ เราจะได้มีเรื่องกลับไปเล่าให้ข้างบ้านฟังได้ครับในการเดินทางในเส้นทางนี้นะครับ มีโค้งเยอะพอสมควรเลยครับ โดยเฉพาะในช่วงที่เริ่มไต่ระดับความสูงเข้าสู่เขตภูเขาเนี่ย สำหรับคนที่เมารถง่ายเนี่ยก็มีโอกาสจะเวียนหัวคลื่นไส้ได้นะครับ ก็คำแนะนำเบื้องต้นนะครับ ก็เลือกนั่งที่นั่งด้านหน้าของรถนะครับ หรือถ้าเกิดว่าไม่สามารถนั่งด้านหน้าได้นะครับ ก็มองไปข้างหน้ามองวิวออกไปไกลๆครับ แทนที่จะมองลงในหน้าโทรศัพท์อย่างเดียว หรือไม่ก็เตรียมกินยาแก้เมารถไว้ล่วงหน้านะครับ พยายามหลีกเลี่ยงการอ่านหนังสือระหว่างนั่งอยู่บนรถนะครับ หากรู้สึกไม่สบายตัวก็บอกไกด์นะครับ ไกด์เนี่ยเขาก็จะมีถุงอาเจียนไว้ให้เลยครับ ที่สี่ดรุณีที่เราจะไปเนี่ยนะครับ จุดที่เราไปถึงเนี่ยจะมีความสูงประมาณ สามพันแปดร้อย เมตรนะครับ ความสูงระดับนี้เนี่ยออกซิเจนจะเบาบางมากเนี่ยอาจจะทำให้เราเวียนหัวเหนื่อยง่ายนะครับ เวลาเราจะเดินหรือจะทำอะไรเนี่ยค่อยๆเดินช้าๆครับ ขยับตัวช้าๆ อย่าวิ่งนะครับ ไกด์เขาก็แนะนำให้เราซื้อกระป๋องออกซิเจนติดตัวไว้ด้วยนะครับ มันช่วยได้จริงๆครับ ผมเนี่ยฉีดปื๊ดปื๊ดสองปื๊ดแล้วเข้าไปแล้วโอ้โห ก็ยังชั่วนะครับ ชื่นใจเลยครับ
ลงจากรถก็คือ เอาสิ่งของที่ต้องการใช้ในอุทยานที่ตัวลงจากรถเลย เพราะว่าวันนี้นะครับ กินข้าวเสร็จแล้วเราก็คือไม่ต้องขึ้นรถนะไม่ต้อง ไม่ต้องขึ้นรถละนะครับก็คือจากภัตตาคารผมจะพาทุกท่านเดินไปที่ปากทางเข้าของอุทยาน แล้วก็จากปากทางเข้า จากภัตตาคารเดินไปที่ปากทางเข้าของอุทยานนี้
ก่อนที่เราจะเข้าอุทยานสี่ดรุณีนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ อาหารกลางวันมื้อแรกที่ภัตตาคารเนี่ย เราจะได้ลิ้มรสชาติอาหารสไตล์จีนเสฉวนครับ อาหารของคนที่นี่นะฮะ เขาจะออกรสมันๆ รสจัดจ้านมากเลยครับ เพราะว่าเขาจะต้องใช้พลังงานต่อสู้กับความหนาว ทุกมื้อที่นี่นะครับ มีแต่ของมันตลอดเลยครับ ที่สำคัญครับ ต้องมีหม่าล่าครับ เผ็ดร้อนสะใจกันไปเลย หลังจากอาหารเสร็จนะครับ ก็ออกเดินทางไปสี่ดรุณีกันเลยครับผม เมื่อเราเดินทางมาถึงทางเข้าอุทยานสี่ดรุณีแล้วนะครับ ให้เราเปลี่ยนไปขึ้นรถบัสของอุทยานนะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่รับส่งนักท่องเที่ยวภายในพื้นที่อุทยานทั้งหมด เขาจะไม่ให้รถข้างนอกเข้าไปเลยนะครับ เนื่องจากรถบัสของอุทยานเนี่ยได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับสภาพถนนภายในอุทยานโดยเฉพาะเลยครับ รถบัสของอุทยานนี้นะครับ ก็จะไม่ได้มีเฉพาะพวกเราในกลุ่มทัวร์เท่านั้นนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่อื่นมาด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเกาะกลุ่มของเรากันไว้นะครับ จะได้อยู่ในรถบัสคันเดียวกัน รถบัสเนี่ยจะพาเราเดินทางต่อไปยังยอดเขาสี่ดรุณี ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะได้เห็นทิวทัศน์ที่หลากหลายมากขึ้นครับ ตั้งแต่บริเวณที่เป็นป่าสนเขียวชอุ่ม ไปจนถึงธารน้ำใส ดอกไม้ป่าที่บานสะพรั่ง เราจะได้เห็นภาพที่แตกต่างจากตอนแรกที่เราเดินทางมาจากเฉิงตูเลยครับ คนขับรถของที่อุทยานนี้เขาเซียนมากเลยนะครับ ผมนั่งอยู่ด้านหน้าเนี่ยสังเกตวิธีการขับรถของเขาเลยนะครับ เขาจะพยายามไม่แตะเบรกเลยครับ เขาจะใช้วิธีการเหวี่ยงโค้งครับ พอถึงโค้งนี่เขาปล่อยคันเร่งแล้วก็ก็เหวี่ยง พวงมาลัยเข้าโค้งไปนะครับ ให้มันลดความเร็วเอง ครับ จะน้อยมากครับที่จะแตะเบรก โอ้โห เวลาเข้าโค้งแต่ละทีนี้นะครับ ก็คนที่นั่งในรถก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาครับ โอ้โห สนุกสนานกันใหญ่เลยครับ พอรถบัสจอดแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นเป็นอันดับแรกก็คือทัศนียภาพของยอดเขาสี่ดรุณีที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้าครับ ยอดเขาเหล่านี้ถูกปกคลุมด้วยหิมะตลอดทั้งปีครับทำให้เกิดภาพสวยงามตัดกับท้องฟ้าสีคราม ถึงแม้ว่าจะเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ตามนะครับ ก็ยังมีหิมะเหลืออยู่นะครับ หิมะอาจจะเริ่มละลายบ้างเป็นบางส่วน แต่เราก็จะเห็นส่วนที่เป็นภูเขานะครับ เป็นสีดำสลับกับสีขาวของหิมะนะครับ สวยงามอีกแบบหนึ่งครับ ถ้าใครมาในหน้าหนาวเนี่ยครับอาจจะเห็นหิมะขาวโพลนไปทั้งหมดเลยครับหรือไม่บางทีก็อาจจะมองไม่เห็นภูเขาเลยก็ได้นะครับ เพราะหมอกลงจัด ซึ่งช่วงที่เรามาเนี่ยครับ ถือว่าเป็นช่วงที่โชคดีมากเลยครับ อากาศปลอดโปร่งครับ ในทริปนี้นะครับ เรามากันในเดือนเมษาครับ บริเวณอุทยานสี่ดรุณีก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิครับ อุณหภูมิก็เริ่มอุ่นขึ้นมานะครับ เมื่อเทียบกับฤดูหนาว แต่ก็ยังถือว่าค่อนข้างเย็นอยู่นะครับ โดยทั่วไปแล้วอุณหภูมิเฉลี่ยนะครับ ก็อยู่ประมาณลบสามถึงสิบสามองศาครับ ตอนที่เราไปถึงนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่สององศาครับ หนาวใช้ได้เลยครับ มีหิมะอยู่ตามข้างทางด้วย ได้ใช้เสื้อกันหนาวแบบเต็มที่ ถ่ายรูปออกมาก็เลยสวยเลยครับ เราก็ใช้เวลาเดินเล่นอยู่รอบๆนะครับ ตรงนั้นก็จะมีจุดชมวิว ตรงใกล้ๆกับบริเวณที่รถบัสจอดเนี่ยนะครับ เราก็จะมีทางเดินไม้นะครับ เป็นทางเดินที่สะดวกสบายนะครับ ให้พวกเราได้เดินชมวิวโดยรอบนะครับ ระหว่างทางนี้นะครับ ก็จะมีหิมะอยู่ข้างทางนี่แหละ เราก็สามารถลงไปถ่ายรูปกับหิมะได้นะครับ ฉากหลังของหิมะเนี่ยนะครับ มันสวยงามจริงๆเลยครับ ตรงบริเวณที่เรามาถึงเนี่ยนะครับ เราก็จะสัมผัสกับอากาศบริสุทธิ์และก็ลมเย็นนะครับ เราได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ แบบนี้ครับ โอ้โห รู้สึกสดชื่นและผ่อนคลายครับ ด้านหลังของพวกเราก็เป็น background ก็เป็นภูเขาสี่ดรุณีทั้งสี่ลูกเลยนะครับ โอ้โห ดูรวมแล้วนะครับ เป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็ยิ่งใหญ่มากเลยครับ เป็นภาพที่ธรรมชาติได้บรรจงสร้างขึ้นมาไว้ให้เรานะครับ แต่ว่าในตอนนี้นะครับ ในทริปนี้นะครับ เราไม่ได้มีเวลามาเดินสำรวจเส้นทางป่านะครับ เราก็มีเวลาไม่มากนะครับ เราก็เก็บความประทับใจอยู่บริเวณรอบๆตรง เขาสี่ดรุณีตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ จุดที่เราต้องมาถ่ายภาพด้วยก็คือก้อนหินที่สลักชื่อเขาสี่ดรุณีไว้นะครับ ด้านหลังของก้อนหินนี้นะก็จะเป็น background เป็นภูเขาสี่ดรุณีทั้งสี่ลูกครับ ตรงนี้เป็นมุมมหาชนเลยนะครับ ก็ต้องหาจังหวะถ่ายรูปกันเองนะครับ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะนิดนึง เราก็ต้องหาจังหวะสวยๆนะครับ แล้วเราก็รีบโฉบเข้าไปถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับผม หลังจากที่เราดื่มด่ำกับธรรมชาติอันสวยงามบนเขาสี่ดรุณีแล้วครับ ก็ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกลับนะครับ ขากลับเนี่ยเราก็จะย้อนทางเส้นทางเดิมนะครับ ระหว่างทางนะครับก็จะมาแวะที่ตรงสถูปขาวนะครับ สถูปขาวเนี่ยตั้งอยู่ในหุบเขาสวงเชียวนะครับ เป็นจุดหนึ่งในหุบเขาหลักของอุทยานสี่ดรุณีเลยครับ เป็นจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปครับ ตรงบริเวณหุบเขาสวงเชียวนี่นะครับ ก็จะพบกับความงามที่สวยงามมากครับเหมือนหลุดออกมาจากโปสการ์ดเลยครับ สิ่งที่โดดเด่นมากก็คือสถูปขาวขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมแบบทิเบตนะครับ ตั้งอยู่ตรงนานอยู่กับท่ามกลางทุ่งหญ้าเขียวขจีรายล้อมไปด้วยธงมนต์หลากสีเลยนะครับ ที่โบกสะบัดต้านแรงลม บรรยากาศอบอวลไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สวยงามและก็เงียบสงบครับ ในตอนที่รถบัสจอดให้เราลงไปถ่ายรูปนะครับ ก็เป็นจังหวะที่หิมะกำลังตกพอดีเลยครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ประทับใจมากเลยครับ
หิมะกำลังตกครับ
หิมะหล่นใส่เราเนี่ยนะครับ พอเราอ้าปากนี่หิมะลอยเข้าปากเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภูเขาสี่ดรุณี ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมมีภาพสวยๆบางภาพมาให้ชม และถ้าเพื่อนๆชอบสี่ดรุณีแบบผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่อง Autonat Channel ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปตอนต่อไป และก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม และพบกันตอนต่อไปในทริปเฉิงตู อี พี สอง เราจะพาไปเล่นหิมะกันแบบฉ่ำๆเลยครับ คอยติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ